สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มอยู่ที่ป่าชายเลนนะคะ กลางเมืองระยองกันเลยค่ะ จะเป็นบริเวณนะคะ พระเจดีย์กลางน้ำนะคะสำหรับใครที่มาระยองนะคะ ก็จะมีจุดเช็คอินที่นี่นะคะ พระเจดีย์กลางน้ำเป็นหนึ่งในจุดเช็คอินกันด้วยเนาะซึ่งสมัยก่อนที่แหม่มเคยมาเนี่ยมัน แทบไม่มีอะไรให้เดินเล่นใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่พระเจดีย์กลางน้ำเฉยๆอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้ค่ะคือเขาทำเป็น นะทางเดินนะคะ ให้เราได้เดินชมธรรมชาตินะคะชมป่าชายเลนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงที่แหม่มมาวันนี้คือวันที่ 11 เมษายนค่ะ เป็นวันแรกที่เขาเริ่มงานเที่ยวพระเจดีย์กลางน้ำวิถีถิ่นระยองนะคะ เป็นการช่วยกันกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ หลังจากที่ทุกคนก็นะเจอกับสภาพของเจ้าโควิดกันมานะคะ ก็ใครมาระยองก็อย่าลืมนะคะ แวะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ พระเจดีย์กลางน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
ด้านในที่จอดรถจะน้อยนะคะ เวลาที่มีการจัดงานก็เลยต้องมาจอดรถด้านนอกนะคะ แล้วก็จะมีบริการรถรางรับส่งให้ค่ะ บริเวณด้านหน้าทางเข้างานนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรองกันให้อย่างดีเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำเลยนะคะ เข้าไปศึกษากันได้ค่ะ สำหรับช่วงที่ไม่ได้มีการจัดงานนะคะ เพื่อนๆก็สามารถจะนำรถมาจอดตรงนี้ได้นะคะ งานเที่ยวพระเจดีย์กลางน้ำวิถีถิ่นระยองนะคะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11-13 เมษายน 2564 นะคะ ก็จะเป็นช่วงของสงกรานต์พอดี มีให้สรงน้ำพระด้วยค่ะ ภายในงานก็จะมีร้านขายของกันเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งของกินของใช้ เลือกซื้อกันได้ตามอัธยาศัยนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงปกติก็จะไม่ได้มีขายของแบบนี้เนาะ ตรงนี้ที่กำลังก่อสร้างก็คาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางชมธรรมชาติอีกหนึ่งเส้นทางค่ะ พระเจดีย์กลางน้ำนะคะ เป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดระยองนะคะ ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำระยองค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2416 ค่ะ สมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ ก็ตรงกับสมัยของพระยาศรีสมุทรโภคชัยโชคที่สงคราม หรือเกศยมจินดาเจ้าเมืองระยองในขณะนั้นค่ะ เดินมาไม่ไกลจากตรงพระเจดีย์กลางน้ำนะคะ เราก็จะเจอทางเข้าชมป่าชายเลนกันค่ะ สะพานจะมีอยู่2ฝั่งนะคะ แหม่มมาฝั่งซ้ายก่อนนะคะ สะพานยังดูใหม่มากๆนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานค่ะ ก็ใช้เวลาเดินไม่นานมากนะคะ เดินมาได้สบายๆ ชมธรรมชาติมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะมาถึงจุดนี้นะคะที่จะเป็นจุดท้ายสุดนะคะของทางมาทางซ้ายนะคะ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นหอชมวิวนะคะ ที่สร้างมาได้นานพอสมควรแล้วนะคะ ต่อไปคาดว่าน่าจะเป็นการสร้างให้เชื่อมต่อกันได้นะคะ อยู่ในระหว่างการก่อสร้างค่ะ คือปกติเนี่ยก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่นะคะ แต่ว่าจุดที่จะเข้าไปศึกษาเส้นทางตรงนั้นน่ะ จะไม่ได้อยู่ใกล้พระเจดีย์กลางน้ำนะคะ เราจะต้องขับรถไปอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็นการสร้างใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เชื่อมต่อกันได้ คนที่มากราบไหว้นะคะ พระเจดีย์กลางน้ำก็จะได้ชมธรรมชาติอันสวยงามด้วยค่ะ เห็นป้ายนี้ตั้งอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเฉพาะตอนที่มีงานหรือว่า ทุกวันนะคะ จะห้ามเข้าตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แมมกลับมาถึงตรงบริเวณทางเข้าแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ไปทางซ้ายเราจะมาทางขวากันบ้างค่ะ ถ้ามาทางขวาเนี่ยแป๊บเดียวก็จะเห็นสะพานที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ อันใหม่แล้วนะคะของที่นี่ค่ะ คือถ้าใครมีเวลาไม่เยอะนะคะ ก็มาทางขวาได้เลยนะคะ ก็จะเจอนี่มุมถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้เลยค่ะ ที่เห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นสะพานคล้ายๆกับที่แหม่มไปเมื่อตอนทางฝั่งซ้ายนะคะ แต่ว่ามาทางขวาเนี่ยแหม่มจะไปไม่ถึงนะคะ ก็จะไปได้ตรงที่บริเวณท่าเทียบเรือเท่านั้นค่ะ
รอบๆพระเจดีย์ก็ได้นะครับ หรือว่า นะครับ เชิญได้เลยนะครับ
มาฝั่งนี้ก็มีป้ายห้ามเข้าตั้งแต่ 18 นาฬิกาเช่นกันนะคะ แต่วันนี้แหม่มก็ไม่ได้ไปเช่นกันค่ะ มาทางนี้เลยนะคะ เลี้ยวขวามาก็จะเป็นท่าเทียบเรือค่ะ จากการสอบถามนะคะ ตรงนี้จะเป็นของวิสาหกิจชุมชนนะคะ เป็นการเหมาเรือนะคะ เที่ยวชมบริเวณรอบเกาะกลางน้ำตรงนี้ล่ะค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็จะให้แต่ละครอบครัวนะคะ ขึ้นเป็นเรือลำเดียวกันค่ะ เพื่อจะได้ป้องกันโควิดเนาะ ถ้ามาไม่เกิน 3 คนนะคะ จะคิดราคาอยู่ที่ 200 บาทนะคะ ส่วนตั้งแต่ 4 ถึง 8 คนนะคะ อยู่ที่เหมาลำนะคะ ลำละ 300 บาทเท่านั้นค่ะ จะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ใครที่ไม่ได้มาตรงกับวันงานเนาะ ก็สามารถจะใช้บริการกันได้นะคะ ชมธรรมชาติรอบๆกันค่ะ และก็ช่วยการอุดหนุนนะคะ วิสาหกิจชุมชนของระยองด้วยค่ะ มาเที่ยวระยองแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ พระเจดีย์กลางน้ำค่ะ ใครที่ชอบแบบบรรยากาศนะคะ เงียบๆสงบนะคะ ก็มาช่วงธรรมดานะคะ ที่ไม่ได้มีการจัดงานนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆนะคะ วันไหนแหม่มจะพามาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ในช่วงที่ไม่ได้มีการจัดงานนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ